วันนี้เอาใจสายคนรัก Monster Truck กันบ้างนะครับ เป็น Hot Wheels Monster Truck แต่ว่าไม่ใช่ Monster Truck ธรรมดา เป็นกล่องสุ่มของ Monster Truck Mini ครับ วันนี้เราจะมาแกะกันครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาดูกล่องนี้กันนะครับ เป็นกล่องเล็กๆ เท่ากับกล่องไม้ขีดหรือกล่องรถ Matchbox เท่านั้นเอง แต่ว่าข้างในเนี้ยมันมีรถ Monster Truck อยู่ แต่มันคงไม่ใช่ Monster Truck ที่ขายกันปกติทั่วไป แต่ว่าเป็น Monster Truck Mini เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุดหมายเลขสองของ Monster Truck Mini อันนี้จาก Hot Wheels บนกล่องเนี่ยเป็นกล่องสุ่มที่ไม่สุ่มก็คือมันจะมีหมายเลขบอกอยู่ว่าข้างในเป็นรถอะไร แต่ว่าเราไม่รู้ว่าข้างในเป็นรถอะไรนะครับ ถึงจะรู้ว่ามันหมายเลขอะไร เดี๋ยวลองแกะให้ดูแล้วกันครับ นี่นะครับ บนกล่องก็มีที่แกะอยู่ แต่ว่าแกะยากหน่อยผมก็ฉีกเอาข้างบนเลยง่ายกว่า มาดูครับ นี่ข้างในเป็นรถ Monster Truck ออกมาแล้ว คันแรกนะครับ จะดูเหมือนรถโรงเรียน ถ้าคิดถึง Monster Jam เนี่ยก็จะมี Higher Education ที่เป็นรถโรงเรียนเหมือนกัน แต่คันนี้เนี่ยเป็นของ Hot Wheels ที่ไม่ใช่ของ Monster Jam นะครับ มันก็มีชื่อว่า To School อ่ะนี่ครับ To School นะครับ ก็เป็นเหมือนรถบัสโรงเรียนที่รับส่งนักเรียนนะครับสำหรับกล่องแบบนี้เนี่ยต้องดูตัวเลขข้างหลังทับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทับศูนย์เก้านะครับ ก็คือหมายเลขศูนย์เก้า ข้างในก็จะเป็นรถ To School คันนี้เอง แล้วก็มันจะมีลูกกุญแจให้อันหนึ่งนะครับ เสียบไว้ข้างหลัง พอกดปุ่มปุ๊บ มันก็จะยิงรถออกไป รถก็จะพุ่งไปอย่างรวดเร็วมาดูคันต่อไปบ้างนะครับ หมายเลขหนึ่งศูนย์นะครับ หรือหมายเลขสิบ จะเป็นคันไหนนั้น ลองไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ ออกมาแล้ว หน้าตาคุ้นๆไหมครับ รูปกระโหลกเนี้ยครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ของ Hot Wheels เลย ก็คือเป็นรถ Bone Shaker ครับ นอกจากตัวรถ รูปกุญแจแล้วเขายังมีอันนี้แถมให้อีกอันนึงนะครับ ก็คือสติกเกอร์สำหรับบอกว่ารถนี่ชื่ออะไร นี่นะครับ Bone Shaker หมายเลขสิบ ทั้งหมดทั้งชุดนี้มีทั้งหมด แปด คันนะครับ ชุด Monster Truck Mini หมายเลขสองนี่ เดี๋ยวแกะให้ครบเลยนะครับ คันต่อไปหมายเลขสิบเอ็ด จะเป็นคันไหนนั้นรอดูกันเลยครับ นี่แกะออกมาแล้วนะครับ เป็นรถแท็กซี่ นี่เขียนไว้ด้านข้างนะครับ ชื่อ Hot Wheels เอ็ม ที Taxi คันนี้นะครับสำหรับหมายเลขสิบเอ็ด ก็เป็นรถแท็กซี่ลายตารางหมากรุกสีเหลือง หมายเลขสิบสองนะครับ มาเดี๋ยวลองแกะดูนะครับ ออกมาโอ้มีเขี้ยวด้วย หน้าตาคุ้นๆ อ๋อ มันเป็นรถไดโนเสาร์นะครับ ของ Hot Wheels ชื่อว่า Mega Wreck นะครับ อันนี้มีกุญแจเป็นสีพิเศษ เป็นสีเหลืองด้วยนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าทุกคันจะเป็นสีเดียวกันทั้งหมด ต่อไปนะครับ หมายเลขสิบสามครับ อ่ะอันนี้ออกมาเป็นรถสีขาวลายเหมือนลายเสือข้างๆนะครับ ด้านหน้าเขียนว่า Wild Streak ก็เป็นรถที่มีลายเหมือนสัตว์ป่า โอ้แต่ว่าคันมันเล็กมากเลยครับ ดูรายละเอียดอาจจะยากหน่อยนะครับ นี่ครับ Wild Streak ครับ หมายเลข สิบสี่ ครับ หมายเลขต่อไปจะมีเซอร์ไพรส์ไหมครับ นี่อ่ะเห็นก้นรถแล้วนะครับ สีน้ำเงินออกมาเอ้ยลายแปลกดีฮะ โอ้ Abyss Mall นะครับ ชื่อรถนะครับ แต่ว่าลายที่มันสวยเนี่ยมันอยู่ด้านบนฮะ มันเป็นลายปลาหมึก ปลาหมึกยักษ์ ออคโตปัสนะครับ โอ้เจ๋งดีครับ คันนี้ Abyss Mall หมายเลข สิบสี่ ครับ อ่ะเราก็มาถึงหมายเลข สิบห้า แล้วนะครับ มารอดูกันว่าจะเป็นคันไหน ออกมา โอ้ รู้แล้วครับ ถ้าบอกว่าคันที่คนอยากได้แล้วก็จะเป็นคันเซอร์ไพรส์เนี่ยน่าจะเป็นคันนี้นะครับ รถ Bigfoot นั่นเอง ก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะครับ มันเป็น Monster Truck คันแรกที่ถูกทำขึ้นมา เป็นล้อใหญ่นะครับ ดัดแปลงมาจากรถกระบะของ Ford นี่นะครับ คันที่ สิบหก ครับ คันต่อไปครับ ปิดท้าย คันสุดท้ายของชุดนี้แล้ว จะเป็นอะไรดี รอดูนะครับ อืม รถคันนี้มีชื่อว่า Podium Crasher นะครับ รถถล่มโพเดียม เอ๊ะ คุ้นๆไหมฮะ อ่ะ Podium Crasher นะครับ ปิดท้ายชุดนี้เป็นคันที่ สิบหก ครับ อ่ะ เห็นกันครบทุกคันแล้วลองดูมันวิ่งบ้างครับ โอ้โห หรือเอาไปวิ่งบนรางก็ได้นะครับ นี่ ด้านหลังของรถนะครับ จะมีที่เสียบกุญแจอยู่ เราก็จะเอาตัวกุญแจที่เขาให้มาเนี่ยเสียบเข้าไปนะครับ บนกุญแจก็จะมีปุ่มฮะ พอกดแล้วรถมันก็จะถูกดีดออกไปครับ แล้วก็วิ่งไปครับ แบบนี้ครับดูภาพช้ากันครับ โอ้โห เร็วจนต้องดูภาพช้านะฮะ หรือถ้ามันแรงมากอาจจะขึ้นลูปได้ อ้าวไม่ไหวนะครับ ชุดนี้ที่อเมริกาขายคันละสองเหรียญห้าสิบ ก็พอซื้อไหวนะฮะ แต่ผมเคยเจอที่เมืองไทยเนี่ยขายเกือบคันละสามร้อยนะครับ แพงอยู่เหมือนกัน แล้วก็ถ้าใครสงสัยว่าขนาดของ Monster Truck Mini เนี่ยมันต่างจาก Monster Truck ธรรมดาขนาดไหนนะครับ อันนี้ผมเอารถคันเดียวกันมาเทียบให้ดูเลย ก็จะเห็นว่า โอ้ มันก็ใหญ่แตกต่างกันพอสมควร ตัวมินินี่คันประมาณเล็กกว่ารถ Hot Wheels ธรรมดาอีกนะครับ สั้นกว่า นี่นะครับ คันเดียวกันนะครับ Bigfoot เหมือนกัน แทบจะไปขี่ก็ได้เลย หรือ Mega Wreck นะครับ เหมือนกันแต่คนละสีนะครับขนาดต่างกันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ Podium Crasher นี่ขนาดต่างกันแบบนี้นะครับถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม subscribe ช่อง Zunggag นะครับ ส่วนใน Facebook เรามีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ แล้วก็พบกันคลิปหน้าครับ จะเอาอะไรมาให้ดูอีก สนุกแน่นอนครับ สวัสดีครับ